สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาบีพาน้องครับย่าเอื้อยย่าไอสู้ขู่สุคนแล้วครับพี่น้องจี่หอยครับจี่หอยหอยจี้ครับมื้อนี้เรียกว่าหอยย่างครับ วันนี้ลมว้อยๆครับพี่น้องผมหน้าผากปิวแวะแวะแวะอยู่ผู้ใดหนาวพี่น้อง เพิ่นว่าพายุเข้าไปนะจังได๋มาแซ่บกับบ่าวปุ้ยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้จี่หอยครับร้อยสิบเก้าหน่วยครับพี่น้องจัดหนักจัดเต็มเลยหอยปังล้วนๆครับหอยเชอรี่นั่นกับบ่แก้มครับ ย่างหอยหรือว่าจี่หอยครับพี่น้องพี่เตาเอาขึ้นมาพร้อมพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆเพิ่นลมพัดมาบ่ได้ก็โอ้ยจี่หอยตาพ่อตาแม่อีพ่ออีแม่กี่กับพาเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องบ่ถือว่าเขาท้ายเด้อพี่น้องให้หัวเรียหางยาว อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวปุ้ยจี้ไว้แล้วครับหรือว่าแม่วันศิลป์หรือว่าสาวปุ๋ยจี้ไว้ถ่าครับพี่น้องอันนี้จี้ไปนำกินไปนำเว้านัวหัวม่วนไปนำพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนครับสู่ขู่สู่คนสู่หม่องสู่บอนสู่แก่สู่หิมสู่ศอกสู่ซอยเอิ้นหมดสู่ขู่สู่คนแล้วครับพี่น้อง เอาปฏิว่าบ่เอิ้นนำปฏิว่าเนาะอันนั้นมามาแซ่บๆกับบ่าวปุ้ยเด้อพี่น้องมาสวยครับไม่แลกครับพี่น้อง แหกมานบ่ ร้อยสิบเก้าหน่วยเด้อพี่น้องโอ้ยเป็นแต่หัวใหญ่ๆครับหอยปังหอยปังล้วนๆ โอ้หกโลครับพี่น้องหกโลครับ น้ำจิ้มครับพี่น้องสูตรเก่าแล้วครับอืม แม่วันศิลป์เป็นผู้เฮ็ดหรือว่าสาวปุ๋ยผู้ละคนแปลว่าบ่จักว่าสาวปุ๋ยเป็นผู้ใดแม่วันศิลป์เป็นผู้ใดพี่น้อง ไม่แลกแห้งมันครับพี่น้องสวยเลยจุ่ม อ่ะจุ่ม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 อย่างน้อยครับเอาอันนี้ใส่เข้าพระจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โซยจิ้มเอาผักมื้อนี้ได้ผักกระเดามาครับพี่น้องผักกระเดา อ่ะใส่เข้าจังหน่อยเด้อพี่น้อง ผักขมๆจักหน่อยอ่ะจำขอพระครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันกับบ่าวปุ้ยครับไม่แหลกแหกมันครับพี่น้อง อ่ะให้เขาทำกันครับพร้อมมีผักกระเดา โอ้ เรื่องปลาดินพี่น้องบรรยากาศครับพี่น้องตอนเช้าลมว้อยว้อยเลยพี่น้องเอ้ย อืม ร่มครับพี่ไปน้ำ หอมครับพี่น้องหอม ใหม่ก่อน จี้ไปน้ำ ย่างไปน้ำกินไปน้ำครับ ผักกระเดาขมดี อืม ลวกไว้จี้ๆพะนะพี่น้อง อืมเอาอย่างนี้ก่อน หัวใหญ่ครับ แจ่วครับ อืม มื้อนี้ต้มเด้อพี่น้อง ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งอืม อื้อลมแรงครับ อืมมันสุกคักครับ ย่างไปนำ โอ้ น้ำจิ้มเผ็ด สะใจดีพี่น้องเอ้ย อืม กรอบ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อากาศแซ่บ อืม ต้มไว้ๆพี่น้องเอ้ย หอม โอ้ นี่ท่านกล้ามมันได้ครับ ย่างเป็นน้ำจีเป็นน้ำเขาทาพี่น้องไง โอ้หอยพลอยๆยำกรุบกรุบเลยพี่น้อง หัวใหญ่ครับ เป่งๆเลย มื้อนี้ต้มแล้วก็แซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ย่างครับ ลองเบิ่ง ตุลีตุลีจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่อยากจะบอกเลยพี่น้องเอ้ย ผัก เมนูหอยนี่แซ่บหมด ลาบก็แซ่บ กรอบพี่น้อง ยำปุดๆเลย อันนี้ต้มนะพี่น้อง ต้มต้มครับต้ม หมูย่างครับมี แต่ว่า <coughs> จี้นี่ แซ่บไปอีกแบบครับ ต้มกับแซ่บไปอีกแบบ คนละรสชาติ อืม เปียงคูลงครับ โอ้ เข้าท่าพี่น้องเอามาหกโลครับ ซื้อเพิ่นมาครับ ผมว่าว่าครับมันนี่มันได้มาร่วมกันแล้วกระเลียบุพี่น้องเอ้ย โอ้ลมพัดขี้เถ้าใส่หน้าพี่น้อง กรอบ โอ้ผู้มัก ต้มก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยสู่หม่องสู่บ่อน ซอยนำกันครับมื้อนี้ จี่หอยครับมื้อนี้จี่หอยลวกไว้ก็มีต้มไว้ก็มี หัวใหญ่เป่งๆครับ เบิ้ลสองเลยครับพี่น้องมาเนี่ย อืม ถ้าเราลวก มันสินุ่มครับ ย่างมันสิหอม โอ้หกโลพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย จี่ไปนำย่างไปนำครับลวกไปนำ อูลวกไปนำมาละแมวกินลวกมาแล้ว แต่บ่าวปุ้ยกินลวก ลองเบิ่งครับแซ่บคือกันครับทั้งสองรสชาติ แล้วแต่ผู้มัก ทุกคนว่ากินแต่ปิ้งฮะลวกเอามาหยังคือบ่กินมันสิว่า แซ่บคือเก่าครับ อืมหอม โอ้ยำกรุบเลยพี่น้อง ขอซาขอซาแค่ซองใหม่ครับ อ่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกทีนึงครับ ที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับ มื้อนี้ครับจี่หอยครับเอาไว้สำนีก่อนพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวปุ้ยจุผักฝากหัวใจน้อยๆจิ้วๆนำให้เด้อพี่น้องอ่ะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องมื้อนี้จี่หอย หรือว่าลวกหอยก็มีครับต้มหอยมื้อนี้ไว้ส่ำนี้กันพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยจุผักข้าวสวัสดีครับจูจี้อย่าเก็บอย่าจนอย่าไข่เด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยๆสู้ขู่สู้คนครับผม